สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็คือนี่เลย จะพามาแยก แยกหน่อ หูช้างนะคะ นี่คือต้นเขาใหญ่โตมาก อันนี้ก็คือ ลูกเขาเยอะมากนะคะ แล้วก็คือดิฉันก็จะทำการ ขออภัยเสียงโต๊ะอี้นะคะ แยกหน่อนะ ลายสวยมากนะต้นนี้ เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน อึ๊บ อืม เดี๋ยวเรานะคะจะทำการแยกหน่อนะ สำหรับใครที่แยกหน่อไม่เป็นนะคะ ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะพาทำนะคะ นี่ รากอากาศ อันนี้ก็คือเดี๋ยวต้องยกยอดแล้วนะ ต้นนี้นะ เพราะว่า นางแก่แล้วนะคะ ต้องยกยอดแล้ว